<laughs> ไอ้ยูโอ้โหยังโหดอ่ะ โหดมากทุกคนโหดมาก <laughs> เรียบร้อย คืนนี้ต้องบอกว่ามีเจ็บตัวแน่นอน
หมายถึงล้มมอไซค์เหรอ
เมียตบ <laughs> ของจริงจะอยู่ตรงนี้ เราจะไปต่อหรือพอซ้ำนี่นะไอ้เหี้ย
ชุดสตาร์ทด้วยรีโมท ชุดสตาร์ทด้วยแอปพลิเคชัน รถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ ที่มอเตอร์พาร์ท
สวัสดีครับผม Tee Chiap Rider นะครับวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ชลบุรีนะทุกคนเราเอาอ่า KLX หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ D-Tracker หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับมาลองขึ้นเขากัน ตอนนี้เราอยู่กันที่ปากทางเขาระเบิดใช่ไหมช่างแมวอันนี้ก็เราให้ช่างแมวถ่ายให้เนาะ
ครับผม อันนี้อันนี้สภาพก่อนก่อนเอาขึ้น
เออเราจดจำสภาพก่อนเอาขึ้นไว้ก่อนเลยทุกคน
ช่วยกันจดจำหน่อยครับ
อันนี้ก็คือ KLX หนึ่งร้อยห้าสิบ เดิมๆนะครับกับ D-Tracker หนึ่งร้อยห้าสิบ เดิมๆนะทุกคนคลิปที่แล้วนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูก็เข้าไปดูได้ที่เราลากไปราชบุรีแต่ไม่ได้ถ่ายแบบลุยขึ้นเขากระโจมไม่ได้ไม่ได้ขึ้นเนาะ
พอดีเวลามันบีบหน่อยครับ
เวลามันบีบหน่อยครับ
อ่า ครับสงสัยครับ <laughs> อันนี้
อ๋อ กระเป๋าแล้วครับใช่วันนี้ผมก็ตั้งใจสงสัยเหมือนกัน <laughs> กระเป๋าทุกคนอันนี้เราก็จะมีอุปกรณ์มีมีโดรนนะครับ
<laughs> ไอกระเป๋านี่มีโดรนด้วยเหรอครับเนี่ย
มีมีมี
โดรนบินหรือว่าโดนตบครับเนี่ย
โดนตบนี่แหละ แล้วก็มีอ่าข้าวห่อนะครับต้องบอกว่าเราไม่ได้แบบข้าวห่อธรรมดาทุกคนเห็นไหมอุ่นสำหรับสินค้าอุ่นร้อนเราซื้อมาจากเซเว่นนะครับ
นี่โต๊ะ อ่าทุกคนก็คงรู้ครับผม
นี่นะก็เดี๋ยวเราจะเอาสัมภาระเนี่ยใส่บนบนรถของช่างแมวนะครับ
อ่า
เวลาประมาณสิบเอ็ด
จะเที่ยงแล้วครับ
จะเที่ยงแล้วนะผ่าเที่ยงเดี๋ยวเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยนะครับจากที่เราใส่ชุดแบบนี้
อ่าเราจะใส่ชุดแบบมืออาชีพกว่านี้
ไม่มีผ้าใส่เลย
<laughs> ไปดีกว่าครับ
โอเคครับทุกคนก็เราเอารถลงเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวช่างแมวก็จะเป็นคนขับ KLX เนาะนี่อันนี้คือเหมือนวัยรุ่นคีรีวงศ์ลานสกาบ้านเราเลย <laughs> ข้างหลังนี่คือเป็นข้าวห่อนะครับก็ประมาณนี้นี่ดูดูภาพ KLX เอ้ยมันได้เว้ยทำไมวันก่อนดูเหมือนรถไปจ่ายตลาดเลยครับ
พาลูกกับเมียไปด้วย
<laughs> พาลูกกับเมียไปด้วยนี่เอ็นดูโร่กับโมตาดนะครับคลิปนี้เรามาดูกันว่าเอ็นดูโร่กับโมตาดเนี่ยจะไปกันได้ไหมโมตาดเราจะตามช่างแมวทันหรือไหมหรือว่าช่างแมวจะตามผมไม่ทันนะครับเราไปดูกันดีกว่า เนี่ยเดี๋ยวเราจอดแจ๊สไว้นี่ก่อนนะครับจอดไว้กับมิวเอ็กของใครไม่รู้สวย สวยเว้ย อันนี้คือต้นทางนะทุกคน เราก็ไม่ได้แบบเตรียมชุดอะไร safety มาเยอะนะต้องบอกว่ามือใหม่ อ่าอันนี้คือด่านแรกนะออเดิร์ฟออเดิร์ฟ <laughs> อันนี้คือเริ่มขึ้นเขาระเบิดใช่ไหมช่างแมว
เราก็ไปตามหาช้างป่าเขาบอกว่ามีช้าง
<laughs> อ้าวเหี้ย ไม่อันนี้มันคือ
ที่หายแล้วไปแล้ว
อันนี้คือทางเข้าเมืองอันนี้คือทางเลี่ยงเมือง
บาย
ไปเราไปทางเลี่ยงเมืองดีกว่า <laughs> เข้าเมืองไอ้เหี้ยคนลำบากเลย ไอ้ยูโอ้โหยังโหดอ่ะ โหดมากทุกคนโหดมาก <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> เออ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปทางร่องนี้เลย เออว่ะทางร่องแม่งขึ้นให้ง่ายกว่าทางนู้นอีก <laughs> เนินหน้าเรียกเรตติ้งในคลิปหน่อยนะ
ไม่เอาดีกว่า
<laughs> แบบขึ้นมาแล้วลงปรี๊ดเลย
เดี๋ยวว่าเข้าเมืองดีกว่านะเมื่อกี้
เออว่ะทางเข้าเมืองน่าจะดีกว่านะ โอ้ใช้ได้เลยครับในกล้องมันอาจจะดูแบบ ไม่ชันแต่จริงๆแล้วเฮียชันมาก ไอ้ยังชันเลยครับอุ้ย คุณสามารถ ราดได้ทุกเมื่อ นะครับขอเป็นเข้าข้างซ้ายก่อนดีกว่าเนาะเออ อ่าทีมงานสามจ้าหาเพื่อนนะทุกคน <laughs> โอ้ นี่ฮะของจริงก็อยู่ตรงนี้นะครับของจริงจะอยู่ตรงนี้ แล้วเรามาดูกันว่า KLX กับ D-Tracker เนี่ยเราจะไปต่อหรือพอซ้ำนี่นะไอ้เหี้ย ไปต่อหรือพอแค่นี้ช่างแมว ไปต่อ อยากเท่ไหมครับ โอ้โหช่างแมวไม่อยากเท่เลยครับพี่ทีคิดว่าพี่ทีน่าจะต้องเท่อีกแล้วตรงเนี้ย ล้อหลังมันชอบแบบปี๊ดลงเนี่ย เท่ก็เท่วะ นี่ ของจริงมันอยู่ตรงนี้นะ นี่ของจริงมันอยู่ตรงนี้ถ้าใครมาเขาระเบิดแบบอยากได้รูปเท่ๆหรือว่าแบบอยากได้คลิป หรืออยากแบบอยากโชว์หญิงอะไรแบบนี้หญิงมาด้วยก็ลงนู่นเลยฮะ ทีทีคนหนึ่งต่อให้หญิงมายี่สิบคนก็ไม่ลงนะ <laughs> โอ้ยเหี้ยของจริงเว้ย ตอนนี้รถสองล้อกลายเป็นขับสี่ล้อแล้วเนี่ยนี่มีตีนด้วยสองตีน เย้ มาเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ช่างแมวก่อนตอนนี้ขึ้นมาได้ประมาณสักสองโลหรือสามโลได้ไหม
แล้วไอ้เขาระเบิดนี่มันกี่โลเรารู้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ตอนนี้เราขึ้นได้มาประมาณสามโลดูสภาพนะครับ คือต้องบอกว่าสำหรับมือใหม่นะสำหรับมือใหม่ถ้าได้ดูคลิปนี้ก็เตรียมตรงเตรียมตัวเรียบร้อยเนาะอย่างน้อยๆก็ถุงมือนะมือเรามันจะดันกำแพงเนี่ยจะเจ็บมากนะครับแดงละคืนนี้ต้องบอกว่ามีเจ็บตัวแน่นอน
หมายถึงล้มมอไซค์เหรอ
เมียตบ <laughs> มาทำไมมา
มาทำเหี้ยอะไร
<laughs> เพื่ออะไรวันนี้
ตอนนั้นเราเราคิดว่าวิบากแต่ตอนนี้เราลำบากแล้ว
ลำบาก
เราครั้งแรกเราลำบากมากครับ
โอ้ยดู โอ้โหอย่างชัน นี่ คันนี้ก็จะเป็น ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งร้อยห้า นะแล้วก็ของพี่ก็ ซี อาร์ เอฟ ไอ้ ซี อาร์ เอฟ สามร้อย แอล มีด้วยเหรอ
สามร้อย แอล ตัวใหม่
โอ้เราก็จะเห็นส่วนมากก็จะเป็นสองร้อยห้าสิบใช่ไหมพี่ นี่คันใหญ่มาก <laughs> สวยมากทุกคนสวยมาก
เอาไม่ไหว
ครับ
เอาไม่ไหวเหนื่อย
<laughs> แสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ยน่าจะร้อยห้าสิบมาก่อน
ยังเลยครับเล่นครั้งแรกเลย
<laughs> โอ้ย
เล่นครั้งแรกลองเลย
สุดคันนี้ของพี่ก็จะเป็น ซี อาร์ เอฟ เหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับครับสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบไปเดี๋ยวเราก็ตามพี่ๆเขาไปนะครับ
ออกก่อนเลยเดี๋ยวพี่ตาม
<laughs> โอเคไป นี่ก็จะมีพี่ๆออฟโรดเขาเอารถยนต์ขึ้นมาไอ้ดูจากสภาพแล้วไม่น่ามีรถยนต์ขึ้นมาแต่มีเว้ย นี่ อนาคตก็อยากมีแบบเนี้ยนะ มาขับเล่นกันบ้างชอบนะชอบ ชอบอะไรที่มันท้าทาย นะครับ จะมีเป็น D-Max สี่คูณสี่ V Cross ส่วนคันนี้ก็จะเป็น V Cross ข้างหน้านี่จะเป็น Toyota ดี โฟร์ ดี หรือเปล่า ครับ โอ้ยสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ <laughs> เรียบร้อย โอ้โห
ใจเย็นๆใจเย็นๆยูทูบเบอร์จะสิ้นชื่อที่นี่ไม่ได้
เอาไงดีนะ <laughs> พวกเราต้องกลับไปใช้ชีวิตต่อนะเนี่ยวันนี้
ไป
โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงบนยอดเขาระเบิดเรียบร้อยนะ เป็นไงบ้างช่างแมวระหว่างทางขึ้นมา
ก็
อย่างที่เห็นเนาะ
ลำบาก <laughs> ก็ได้อยู่ครับไม่ไกลมากถ้าถ้าไกลกว่านี้ก็ต้องค้างคืนนะครับ
<laughs> โอเคมาเดี๋ยวพาไปดูรถดีกว่า มาเจอพี่ๆเขาเนาะพี่ๆเขาอยู่แถวชลบุรีนี้เหมือนกันนะบ้านบึงนะครับไปเดี๋ยวเราไล่ให้ดูตั้งแต่
ใช่บ้านบึงครับ แล้วจอดเรียงนี่
รุ่นเล็กของเรา
ของเรารุ่นเล็ก
ของเรารุ่นเล็กเดี๋ยวไล่ไปดูเนี่ยมีรุ่นใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราไปดู นี่นะ
นี่ดีดีแฮกเกอร์ของเรานะครับ
นะครับ ขึ้นได้เนาะโมตาดโมตรงโมตาดเนี่ย
ก็ก็ได้แต่เมื่อกี้หน้าเหวอนิดนึงนะครับตรงนี้
<laughs> เออ
เหวอผมหันไปดูเฮ้ย อันนี้โมโมตาด
D-Tracker ร้อยห้าสิบโมตาด
ดีแฮกเกอร์โมตาดขึ้นได้ยังยัง
ขึ้นได้แล้วนะครับเรียบร้อย ต่อไปก็
ก็ เ KLX นะครับ ที่หลับของเราอ่ะ
ที่เรา
ร้อยห้าสิบใช่
ร้อยห้าสิบจัดมาเป็นรุ่นน้องๆ
แต่แต่มันถือว่าแบบมันช่วยเรา save เราเยอะมากเลยโช้คตัวเนี้ยแบบ หลายๆจังหวะเงี้ย อันนี้รถของพี่เขาคันนี้โอ้โหนี่รถในฝันพวกเราเลยนะครับ
ดับเบิลยู อาร์
ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า
ร้อยห้าห้านะครับนี่
รถในฝันเราเลยโอ้โห
สวยมากสวยมาก คันต่อไป คันนี้น่าจะเป็นซี
ซี อาร์ เอฟสองห้าศูนย์นะครับตัวนี้ของพี่เขา
อาร์ เอฟนะครับ ตัวนี้เป็นสองห้าศูนย์เหรอนี่
อ่ารุ่นใหญ่อยู่แล้วสองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์แอล นะครับนี่ นี่สีแดงนี่แหละช่างแมวสีแดงนี่ก็จะเป็น
นี่ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่นี่ครับตัวใหม่ไฟหน้าจะเป็นแบบนี้ของ ตัว ซี อาร์ เอฟ สามร้อย
สามร้อย สามร้อย แอลนะครับโอ้ไฟไฟแบบมันอยู่เหมือน
สามร้อยแอล
robot เนาะ
ใช่ใช่ตัวใหม่ของเขาเนี่ยสุดท้ายแล้ว
สวยมากนะครับ
ใหญ่สุด
คันสุดท้ายนี่แสดงว่าน่าจะ สี่ร้อยห้าสิบ ซีซี ห้าร้อย
เดี๋ยว ผมว่านะ
เห็นแวบๆแล้ว พาไปดูเลยดีกว่าลีไลตี
กริง
เยโด คลิก ห้าร้อย อาร์ นะทุกคน
ใช่ใช่
นี่คลิก ห้าร้อย แอล คลิก ห้าร้อย แอล
ยางเนี่ยพอมันวิ่งทางวิบากดอกมันจะผุดขึ้นมา
ใช่นะมัน
มันจะแบบจิกถนนเลย
กดรีโมทนี่กดรีโมททีมออโต้พาร์ท
อ่าขายของอีกแล้ว
กด
<laughs> ได้ได้อยู่ได้อยู่
<laughs> กดปุ๊บนี่มียางขึ้นมาใช่ไหม
ใช่มันจะมีดอกยางขึ้นมาล้อมันจะขยายวงด้วย
เยโดสวยมากสวยมาก
มีสาระไหม
ไม่มี
<laughs>
<laughs> ถ้าเราถามว่าพี่เขาขึ้นมายังไง
พี่เขาตอบเมื่อกี้ผมก็อึ้งไปเลยเหมือนกัน
ผมก็ พี่ก็ตอบว่าแบบแบบขับมาอย่างสุดเลย
ครับ
<laughs> เอาขึ้นกระบะอะไรมาแบบนี้ ไม่ใช่
<laughs> โอเค